ครับวันนี้เรามาฝึกเขียนภาษาล้านนานะครับ ตาม สำนวนค่าวนะครับ ก็ เขียนเป็นภาษาปริวรรตแบบที่สามแล้วนะครับ เราก็ลองมากอยนะครับมา หน้ามืดนะครับหน้ามืด หน้านะครับเสียงโทพิเศษนะครับ ใช้ตัวนะนะครับ ตัวนะคือตัวนี้นะครับตัวที่มีหอนำนะตัวนะนะครับเป็นอัก เทียบเพื่อเป็นอักษรสูงแล้วนะครับ เสียงโทพิเศษนะครับ หน้า อ่าหน้าครับ มืดนะครับมืด ตรงตัวเลยนะครับ ตัวมะเป็นอักษรต่ำนะครับอ่า มืดนะครับหน้ามืด สมัยยุคนะครับสมัยยุค ตัวนี้ตัวญะนะครับยุคนะครับอ่า ไม่ใช่ยุคนะครับถ้ายุคเป็น เป็นเสียงไทยนะครับอ่า อันนี้เขาเป็นกำเมืองนะครับสมัยยุคนะครับ ในภาษาล้านนาป้นบ่มีไม้หันอากาศนะครับ อืมไม้หันสมัยป้นป้นบสะกดอย่างนี้นะครับอืม ป้นมาแจ้ไม้ซัดอ่าสะกดสมัยอิ่มใจนะครับอ่า อ่าอย่างนี้นะครับอ่าบ่มีนะครับอ่าในโบราณป้นก็บ่มีนะครับอ่าบ่เคยหันนะครับ เพราะนั้นมันจะต้องใจ อ่าไม้ไก่นะครับอ่า อ่าถ้าอี้มันเป็นสมัยนะครับอ่า มันจะต้องเอาตัวนี้เป็นเป็นตัวมะนะครับ อืมอันนี้มันเป็นตัวมะมันก็อ่านสมัยนะครับ เนี่ยได้เอาอย่างนี้อ่านเป็นสมัยนะครับอ่าเพราะนั้นก็จะต้องเอา เอาตัวมะเนี่ยไปซ้อนตั้งลุ่มตัวสะบ่ครับให้มันอ่าให้มันออก ให้มันดึงออกไปเป็นเหมือนหน้าเนี่ยนะครับเมื่อเอาไปซ่อนไว้ในก้ำกับตัวหะมันก็ดึงเสียงได้ให้มันเป็นอักษรสูงได้นะครับ ก็อ่านเป็นสมัยได้นะครับอ่าเพราะนั้นเราก็ต้องเอา เอาไปซ้อนนะครับเอาตัวมะไปซ้อนนะครับถึงจะ อ่านเป็นสมัยได้นะครับเพราะนั้นก็ ต้องผสมกำนี้ครับเข้าไปนะครับอืม เอาเอาตัวมะเนี่ยไปซ้อนไว้นะครับมาอย่างนี้นะครับอ่า เมื่อซ้อนเรียบร้อยแล้วเราต้องใส่ไม้สองน้อยนะครับสองน้อยนะครับสอง อ่าจะได้เห็นว่าอ๋ออันนี้มันซ้อนนะครับอันนี้มันซ้อนอ่า อ่าใส่ตัวเนี้ยไปนะครับประกอบไว้นะครับอ่าเห็นไหมฮะ สมัยอ่าเห็นไหมอ่านได้นะอ่านอ่านอ่านสมัยนะสมัยนะครับอ่าตัวสะนะครับอ่าตัวนี้ตัวสะนะครับ เห็นไหมฮะอ่านได้นะอ่าน อ่านสมัยได้แล้วนะครับสมัยยุคนะครับ ก็ใจตัวญะนะครับอย่างเงี้ยนะครับตัวญะนะครับยุคยอนะครับยุคนะครับ ธรรมดา ตัวกะยุค แย่ง แย่งชิงอาหารแย่งนี่มันก็คล้ายๆออกไปทางไทยหน่อยนะครับแย่งนะครับอ่า ถ้าเป็นกำเมืองกับลู่นะครับลู่กันนะครับแย่งอ่ามันก็เดี๋ยวนี้มันผสมกันนะครับจะเอาแย่งกับลู่กันมันก็อ่าแย่ง แย่งชิง อ่า ตัวจะอ่า ตัวจะมาเป็นอ่าเป็นชิงแล้วนะครับอ่าบริบทนี่อ่านชิงอ่ะ ชิงอาหาร อานะครับมาสะกดตามตัวหาร อ่า จะ เดิมเพื่อตัวนะเนี่ยนะครับอย่างนี้แหละครับอาหารนะครับอ่า ตัวละมันมันมันเป็นตัวละนะครับ เราจะมา คือมันเป็นตัวนะมันก็บอกให้ถูกเท่าใดนะครับแต่เดี๋ยวนี้เพิ่งกระจายกันนะครับเอาอย่างนี้แน่นอนนะตัวนะนะครับหารหาร การกินการต้านนะครับการ อ่าอย่างนี้ก็เหมือนกันนะครับอ่าถ้าใจตัวละมาสะกดอีมันก็มันก็ได้นะครับมาแต่มันบ่งามเต้า ตัวนะเนี่ยนะครับมาโบราณพ้นใจนะครับอันนี้ก็การนะครับ การกินนะครับอ่ากินอ่าการกินการเนี่ยมันเป็นเสียงจัตวาจะต้องใช้ตัวกะนะครับ เสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับอักษรสูงนะครับอ่าอย่าลืมนะครับ อ่าการกินนะการนะครับการ อ่าการต้านนะต้านเสียงจัดอ่าเสียงสามัญนะครับ ท่านจะต้องพิจารณาเสียงอยู่เสมอนะครับว่าจะใช้อักษรสูงหรืออักษรต่ำนะครับ ต้านนะครับ ต้านเสียงสามัญจะต้องใช้ อัก ตัวตะนะครับอักษร อักษรต่ำนะครับ ตัวตะ ตัวตะก็คือตัวนี้นะครับ เสียงสามัญนะครับเสียงโทปกติเสียงตรีนะใช้ตัวตะนะครับอักษรต่ำนะครับ เสียงเอก เสียงโทพิเศษเสียงจัตวาใช้ตัวตะนะครับอักษรสูงนะครับท่านเหมือนกันนะตัวกะกับตัวกะ เหมือนกันนะตัวตัวปะกับตัวปะก็เหมือนกันนะครับแต่ละกู้แต่ละกู้พิจารณาอย่างอี้หมดนะครับ ตานนะครับตาน จะใช้ไม้กาน้อยหรือไม้กาวงก็ตามใจนะครับแต่ไม้กา ถูกลักน้อยก็ไม้กาวงนะครับตานนะไม้กานะครับ การกินการตานเป็นนะครับเป็น อ่าเป็น เสียงจัตวาใช้ตัวปะนะครับมาอักษรสูงนะครับเป็นนะครับ อ่าอย่างนี้ก็เป็นนะครับ บ่ต้องใส่ไม้ซัดนะครับไม่ต้องมาใส่ไม้ซัดนะครับ เป็นนะครับ เป็นเรื่องเป็น เป็นมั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 น มันมามีในสำเนียงล้านนานะครับเป็นมันเป็นคำไทยนะครับ เพราะฉะนั้นนี่มันบัดสับสนนะครับมันเป็นนะครับมันเป็น เป็นเรื่อง อ่าอันนี้ ตรงตัวเลยนะฮะเรื่องอ่า จิ๊บนะครับอ่าเสียงตรีนะครับต้องใช้ตัวจะนะครับอ่านี่ครับจิ๊บ จะนะครับ อ่าจิ๊บ จิ๊บ ถ้าจิ๊บจ้อยนะครับอ่า จิ๊บจ้อยมันก็ต้องใช้ตัวจะนะครับแต่อันนี้มันเป็น จิ๊บจ้อยอ่าจิ๊บจ้อยนะครับอืมอ่า เอาเอาจ้อยกับจ้อยนะอ่าถ้าจ้อยจิ๊บจ้อยนะครับอ่าจิ๊บจ้อยก็ใช้ตัวจ้าอย่างนี้นะครับอ่าจิ๊บจ้อย อ่า เป็นเรื่องจิ๊บจ้อยนะครับอันนี้จ้อยนะครับอ่าจ้อยมันเสียงโท อ่าพิเศษนะครับเสียงโทพิเศษก็ต้องใช้ตัวตัวจะนะครับอืม นะฮะมันมีหลายอย่างนะครับมาภาษาล้านนาเนี่ยนะครับอ่า อันนี้จ้อยนะครับจิ๊บจ้อยนะอันนี้จิ๊บจ้อยนะครับอ่าเนี่ยเสียงโทพิเศษนะเพราะนั้นเขาจะเขียนว่าจิ๊บจ้อยจิ๊บจ้อยก็จะต้องใช้ตัวจะนะครับมาอย่างนี้นะครับ อ่าเขียนได้หลายแบบนะฮะภาษาไทยเนี่ยอ่าภาษาล้านนาเนี่ยนะครับอ่า มันมันก็มีเสน่ห์ตรงนี้นะครับ จิ๊บจ้อยนะครับมา ควักไขว่ สับสน ควักไขว่ ความจริงนี่ภาษาอันนี้มันก็บอก บอกค่อยเจอใน โบราณนักนะครับควักไขว่นะฮะเพราะมันเป็นมันเป็นภาษาไทยนะครับควักไขว่นะ แต่ฮะเมื่อเราเอามาเขียนแล้วก็อ่าก็เอาอ่า ควักอ่าสะกดให้ไปตามภาษานั่นแหละครับ ควักไขว่ อ่า อ่าควักไขว่ อาจจะภาษากำอู้มีนะครับควักไขว่เนี่ยนะฮะควักไขว่ควักไขว่ สนสัน สนนะตรงคำเลยนะฮะสนสัน อ่าสันนะครับอ่าอันนี้ตรงเลย ควักไขว่สนสัน ลู่กันลิ้นห้อยลู่อ่าอันนี้ลู่เขาแย่งกันนะอันเดียวกันนะฮะลู่ อ่าไม่ใช่ถ้าเป็น ถ้าเป็นภาษาไทยก็ลู่วิ่งลู่อย่างเนาะอันนั้นแต่ลู่ลู่อ่า ในภาษาล้านนาก็คือ อ่าแย่งชิงกันนั่นนะครับลู่แย่งนั่นนะครับอ่าลู่กันนะลู่กันนะครับกัน กันเสียงจัตวาใช้ตัวกะนะครับมากันนะครับมา ลิ้นนะครับ ตรงตัวเลยนะครับลิ้นนะครับ ลิ้นห้อยนะครับห้อยเสียงโทพิเศษนะครับใช้ตัว ตัวหะนะครับ ตัวหะนี่เป็นอักษรสูงนะครับ ตัวหะเป็นอักษรต่ำนะครับอ่าเนี่ยนะ อันนี้ตัวหะนะครับอ่าอันนี้ตัวหะเป็นกู้กับตัวหะเนี่ยนะเนี่ยนี่ฮะหะนะครับ หะก็คือตัวละนะครับอ่าเอี้ยนะครับอ่าเห็นไหม ตัวหะก็ตัวหะนะครับมาห้อยนะครับมาห้อยเสียงโทพิเศษนะครับ อ่าห้อย ลู่กันลิ้นห้อย แบ่งพวกซอยแบ่ง อ่าแบ่ง เสียงเอกนะครับมาอันนี้อา ตัวบะนี่เป็นอักษรกลางนะครับแบ่ง อักษรแบ่งอ่าแบ่ง มันมีตัวบะนะครับตัวดะตัวอยนะครับอ่าที่เป็นอักษรกลางนะครับ พวกซอย อ่าทีนี้เรามาถึงพวกแล้วนะครับอ่าถ้าเราเขียนเอาตัวปะมาเขียนอย่างนี้นะครับ อ่าพวกอ่าไอ้ก็พวกได้นะมันพวกได้แต่ถ้า อ่า พวกซอยคือมันเป็นพวกแท้ๆก็ต้องอี้นะตัวพระนะครับ อ่าอย่างอี้พวกนะครับอ่าอย่างอี้เป็นพวกได้นะครับตัวปะนะอ่าเพราะฉะนั้นเราจะ เอาเป็นพวกเลยมันจะต้องใช้ตัวพระนะครับ พวกซอยนะครับ น่าซอย ซอย เด่น ชัด เด่นอ่าเสียงเอกชัดนะครับ อ่าก็คงอ่านเป็นจัดบ่ได้นะอันนี้นะมันใช้ตัวจะนะครับ อ่าเด่นชัด อ่าก็อ่านเป็นชัดนะครับ มันใครออกไปทางไทยหน่อยก็ชัดนะครับอ่าเดี๋ยวนี้มันผสมกันนะอ่า อุดมการอ่าอุนะครับ ตัวอะนะครับอ่าใส่ไม้กุนะครับปยานะครับอ่าก็จะเป็นตัวนี้นะครับอุดมนะครับอุดม อุดม การณ์นะครับ การก็เหมือนกันนะครับอ่าใช้ตัวอ่าเนี่ยแหละครับอ่าอุดมการณ์นะครับ อุดมการณ์นะฮะภาษาล้านนานะเขียนง่ายๆนะครับบ่จำเป็นจะต้องไปเป็น อ่า โอ้อย่างนี้มันยุ่งยากครับยุ่งยากครับอ่าเอาเอาเอา นี่แหละครับอุดมการณ์นะครับเอาเอาเขียน ให้อ่านได้นะครับอ่านได้ มาสานผูกมัด มา สาน ผูก อ่ามัดนะครับอ่านได้อ่านได้ก็เป็นกินกันแล้วครับอ่าภาษาล้านนานะครับ อ่าอ่านได้อ่านได้นะครับเป็นเป็นกินแล้วครับ อุดมการณ์มาสานผูกมัด ขจัด ขะขะขจัด กู้ต่อสู้ขจัด ขะ ขจัด อ่าขจัด ขะนะครับเป็นขะนะครับ อ่าถ้าอันบนนั้นมันเป็นภาษาไทยนะครับ เพราะนั้นเราต้องเขียนให้มันเป็นสำเนียงเนี่ยขะนะครับ ขจัดกู้นะครับอ่าตัวนี้ถ้าบ่มีจุดนี่มันเป็นเสียงโทปกตินะครับกู้นะครับ กูกูกู้เสียงโทปกตินะครับอ่าเสียงโทปกติก็ต้องใช้ตัวกะนะครับกู้นะครับกู้ กู้นะครับอ่าเนี่ยครับ ไม้เยาะนะครับกู้ ตัวกะนะครับ กู้ต่ออ่าต่อเสียง เสียงเอกนะครับใช้ตัวตะนะครับ อ่า อ่าต้องมีอะกันย่อนด้วยนะครับต่อนะครับ ต่อสู้เสียงโทพิเศษนะครับ อืมใช้ตัวตัวสะนะครับ กู้ต่อสู้นะครับ อ๋อ อันนี้อ่าเห็นไหมฮะอ่ามามาพิษไอ้ ต้องแก้ฉันทลักษณ์แล้วครับอันนี้มันออกเสียงเอกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราจะต้องกำจัดออกนี่ไปนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นเราต้องหลีกเลี่ยงแล้วนะครับอ่ามาถึงตอนนี้เห็นไหมฮะอ่าพอดีแต่งขึ้นไปแล้วมันผิดฉันทลักษณ์นะครับ ขจัดคู่ต่อสู้ออกไปออกมันเสียงเอกนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเพราะนั้นว่าใน ในฉันทลักษณ์ของค่าวหงหินและค่าวสี่บทนะฮะเปิ้นบ่มีเสียงเอกนะครับเปิ้นมีเสียง จัตวาสามัญนะครับเสียงตีสั้นนะนะเพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง กำจัดออกไปนะครับออกเนี่ยนะเอาเปลี่ยนเป็นคำอื่นนะครับ ขจัด คู่ต่อสู้ กู้ต่อสู้หนีไปนะเอาหนีดีกว่าฮะหนีมันเสียงจัตวานะครับ อ่า หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยง เพราะว่า เสียงเอกนี่จะจ้อยมันบ่ม่วนครับเฮาไปจ้อยทำนองปกติเนี่ยนะครับมันจะบ่ม่วนนะฮะแต่ถ้าจะไปจ้อย ทำนองกงเหียวบงมันเลี้ยวไปเลี้ยวมาก็ได้นะครับเสียงเอกก็ได้นะครับ หนี หนีนะครับตรงตัวแล้วนะไปนะครับ ไป ไปเสียง เสียงสามัญนะครับ เสียงสามัญก็จะต้องใจตัวปะนะครับ หนีไปนะครับ ธรรมะละทิ้งนะครับธรรมะ อ่าธรรมะอ่าต้องเขียนแบบ บาลีนะครับอ่าธรรมะก็แย่นะครับ อ่าแบบนี้อ่านธรรมะแล้วนะครับ ไม่ต้องมีไม้ซัดนะครับ ไม่ต้องมีไม้ซัดเขียนแบบบาลีไม่ต้องมีไม้ซัดนี้แล้วนะครับ อ่าไม่ต้องมีแล้วครับอ่า อย่างนี้ธรรมะแล้วนะครับธรรมะ ละนะครับอ่าตัวตัวนี้ก็ละแล้วนะครับมันต้องใส่ อ่าสระอะหรือไม้กะเนี่ยนะครับอ่ามันต้องใส่แล้วนะครับ ละทิ้งนะครับอ่า ถ้าอย่างนี้นะครับ มันตัวตะนะครับมันติ้งได้นะครับมันติ้งเนี่ยแต่แต่ถ้าสมมติว่าเราเขียนนี่หรอ อ่าอย่างนี้ทิ้งทิ้งแน่ๆนะครับโอ้โหอันนี้ทิ้งแน่ๆธรรมะละทิ้งนะฮะเอาทิ้งเลยนะครับเอาทิ้งเลย มือบบบติ้งแล้วนะบติ้งอ่าบบกั้มบกั้มนะครับอ่าบางบางสำนวนมันก็กั้มได้นะครับอ่านี่เฮาบอกกั้มละ ธรรมะละทิ้งบ่ อ่าบ่อ่าบ่บ่ต้องมีอะกันย้อนนะครับบ่ต้องมีบ่ต้องมีแล้วคือโบราณบอกเขียนเต้าอี้แล้วครับบ่นะครับถ้าถ้าอี้แล้วครับ ถ้าอี้กับบ่นะครับอืมธรรมะละทิ้งบ่บ่ปิงมันบ่นะครับอ่ามันบ่ บ่อ่าใส่แม่เองเนี่ย เอออย่างนี้มันบ่อวะนะ มันมันตัวบะนะครับ อ่ามันน่าจะอ่านบ่อนะครับอ่าบ่อ เอาเอาไม่เอกดีกว่าฮะอ่า บ่อ บ่อปิงนะครับปิงปิงเสียง อ่าเสียงสามัญนะครับเพราะนั้นจะต้องใช้ตัวปะนะครับมาตัวนี้นะครับปิง ถ้าใช้ตัวปะแล้วครับ อ่าปิงอ่าปิงปิงที่มันเกาะดูดกินเลือดนะครับปิงนะฮะอ่าปิง ปิง บ่ปิงอ่าวิ่งไหว อืมตรงตัวแล้วนะครับ วิ่งไหวนะครับว่าไหวไหวไม่ตั้งใจตัวตัววะนะครับไหว หน้ามืดหรือไรหน้าเสียงโทพิเศษนะครับอ่าหน้า หน้ามืด อ่าตรงตัวแล้วนะครับหน้ามืด อ่าทีนี้ละหรือไรนะครับอ่ามันจะเป็นภาษาออกไปทางไทยหน่อยนะครับหรือนะครับ อืมหรือถ้าใจใจตัวละ อย่างนี้ก็แทนนะครับแทนหรือนะครับแทน หรือไรอ่าหรือไร แต่ถ้าสมมติว่า อ่าเราจะเขียนให้มันตรงตัวหน่อยนะครับอ๋อตัวเอาอย่างอี้มาได้นะครับอ่าตัวนี้มันหือนะครับ อ่าอย่างอี้หือนะครับอ่า ตัวหะละโฮงเนี่ยอ่านตัวหะอ่านตัวฮอ หอหีบตัวเดียวนะครับอ่านหือนะครับนี่นะครับอ่านหือนะครับมันมันหลือไม่ได้นะครับ เพราะนั้นเขาจะเขียน ทดแทนหน่อยก็เอาตัวตัวละนะครับมาเขียนนะครับมา อย่างอี้นะครับมา อ่าอย่างอี้ก็ได้นะครับหรือใจห่างก็ได้นะครับมา อ่าหรือนะครับอ่าอย่างอี้หรือไร อ่าเห็นไหมอ่าอันอันนี้มันได้แน่นอนนะมันหือนะครับอ่าหือหือ อ่าอันนี้ลือ แตนหรือได้นะครับลือไรนะครับหรือไร จะเอาแบบอ่าถ้าอันนี้หรือนี่ในโบราณบอกบอกค่อยพบบอกค่อยปะนะครับแต่เฮาอู้ถึงว่าสมัยใหม่มันถ้าเฮาจะ เขาเรียกพลิกแพงหน่อยนะครับพลิกแพงให้มันเป็นหรือไรนะฮะ หน้ามืดหรือไรอันนี้มันอ่านตรงเสียงหรือเลยนะครับ อันนี้มันลือไรแต่แต่ก็ทดแทนหรือไรนี้ได้นะครับอ่า หน้ามืดหรือไรอ่าเอาหรือตรงตัวเลยนะครับอ่า พิจารณาแล้วนะครับอ่า มันก็เขียนแบบใดก็แล้วแต่คนผู้ประพันธ์นะครับอ่าหรือไรอ่าครับ ลืมศีลลืมศีลลืมตรงตัวเลยนะครับ ลืม อ่าศีลนี่ อ่าถ้ามันเป็นอย่างอี้นี่มัน อืมมันออกไปทาง อ่ามันออกไปทางไอ้ไอ้สันทคิดมันนะครับอ่ามันมันต้องใช้ตัวสะนะครับอ่า ศีลนะครับอ่า ลืมศีลนะครับ ใช้ตัวสะนะครับ ลืมศีล ลืมศีลห้า ห้าตรงตัวเลยนะครับห้าข้อเสียงโทพิเศษนะครับข้อ ข้อกับโทพิเศษนะครับอ่า อ่าได้แล้วนะครับอ่า อ่าลองมาดูนะครับ หน้ามืดนะครับเรื่องหน้ามืด สมัยยุค แย่งชิงอาหาร การกินการตานเป็นเรื่องจิบจ้อย ควักไขว่สนสันลูกกันลิ้นห้อย แบ่งพวกซอยเด่นชัด อุดมการณ์ มาสานผูกมัด ขจัดกู้ต่อสู้ หนีไป ธรรมะละทิ้ง บ่ปิงวิ่งไหว หน้ามืดหรือไร ลืมศีลห้าข้อ ลืมศีลห้าข้อ ครับก็เป็นจะนี่แหละ